นั่นไล่มันไปอยู่ในที่ที่มันขาดแคลนดูบ้างสิเนี่ยอย่าไป ใส่บาตรนะให้ชาวบ้านเขาใส่ทั้งนู่นเดินตีนเขานะ มีอะไรก็แบ่งปันกันตามมีตามเกิดนั่นแหละมีกล้วยลูกเดียวก็ได้หั่นเอาเอาอยู่นี่มันประมาทพออยู่หมู่มากก็รำคาญหมู่ตรงที่ไปอยู่ในสถานที่มันขาดขาดเขินเขินอย่างที่ว่าเนี่ยแค้นแค้นกันดารอยู่เนี่ยมันจะมันจะออกแบบไหนอีกทีเนี่ยกิเลสมันไม่มีทางไปพอเข้ามาอยู่กับหมู่กับเพื่อนกับครูบาอาจารย์ก็ว่า รำคาญหมู่บ้างหมู่มากบ้างอะไรบ้างพอวัดมากบ้างกิปาถะกิเลสมันจะออกแต่พอไปอยู่คนเดียวแล้วไปอยู่ในที่มันลำบากทุกๆยากๆดูที่นี่มันจะออกแนวไหนอีกมันก็ออกแนวอ่อนแอนั่นแหละเพราะว่าอยู่ในสถานะไหนถ้าเป็นนักต่อสู้ให้อยู่กับธรรมอย่างเดียวถ้าไปอยู่กับกิเลสมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อย ไม่ชนะที่จะตามแก้มันนี่แหละเกาไม่ถูกที่คันไอ้ที่มันคันกับไม่เกาคือแก้ไม่ถูกจุดไอ้จุดที่มันเป็นปัญหาไม่ ไม่แก้มันคือจุดจุดในหัวใจเจ้าของนั่น อืมนี่ก็พระเราไปอยู่บนเขา แต่อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปใส่บาตรนะ รู้ที่ว่าให้ท่านช่วยเหลือตัวท่านเองอ่ะ ขึ้นไปอยู่หลายองค์อยู่ให้ลงมาบิณฑบาตชาวบ้าน อย่าเพิ่งเอา อะไรไป ให้งดดูก่อน เคยอยู่ในสถานที่ มีอยู่มีกินแบบ เหลือเฟือน่ะ ถ้าจะว่าเหลือเฟือเหลือเฟือจริงนั่นเนี่ย แล้วก็อยู่โดดอยากๆบ้าง ความลำบากอยู่ที่ไหนมันจะสอนคนให้เข้มแข็ง ตรงข้ามกับความสมบูรณ์ ถ้าเป็นสมบูรณ์แบบทางโลกนะมันจะสร้างความบกพร่องให้จิตใจ วันไหนมันไม่มีวันไหนมัน ไม่ได้ล่ะมันจะเกิดความกระวนกระวาย นี่แหละพระทั้งหลายมันที่ที่มันตายไปทุกวันนี้ก็เพราะอย่างนี้เองเขาว่าตายตายจากความดีนะ เราถึงเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์รุ่นแต่เก่าแต่ก่อนกว่าท่านจะได้ผุดโผล่ขึ้นมาจาก มาประดับวงการศาสนาแต่ละพระองค์แต่ละองค์นี่โอ้ ท่านพ้นผ่านพ้นมาจากความทุกข์ยากลำบากทั้งนั้นน่ะ ตอนนี้มาอยู่ กับความสุขความสบายเข้าสุขปลาตายแบบ สบายอ่ะไม่ต้องอะไรเลยจนบางรายบาทเขาไม่บินอย่างเงี้ย อย่าฝึกให้หมูให้เพื่อนได้เข้มแข็งกันบ้าง แบบอย่างครูบาอาจารย์พาดำเนินเลยจะหดหมดหายไปจนไม่เหลือ ให้ไปอยู่อย่างนั้นน่ะ ดูสิ พออยู่วัดก็บอกว่ามัน วุ่นวาย ไปอยู่คนเดียวมันก็วุ่นวายเหมือนเก่านั่นแหละไอ้คนมัน เหมือนคนเป็นโรค ขี้กากขี้เลื่อน ไปไหนมันก็คัน อยู่ปัจจุบันมันก็คันไปอนาคตมันก็คันล่ะ ที่ผ่านมามันก็คันน่ะ คนมันไม่ได้หลักแต่มันชอบเอานั่นเอานี่มาอ้างกันนะ มวยดีไม่ต้องเลือกเวทีหรอก อย่างภาษาคน โบราณว่าอะไร ลำไม่ดีเนี่ยโทษปีโทษกอง คนมันไม่รู้จักพอดีเนี่ยมันจะเป็นหนี้จนตายมันก็แบบนี้แหละเนี่ย อะไรก็ไม่รู้จักพอดีเวลามาอยู่กับหมู่คณะเป็นร้อยๆสองร้อย ยิ่งอยู่มากๆก็ยิ่ง บ่นว่าไม่สงบอย่างนั้นบ่นว่าไม่สงบอย่างนี้ไอ้ตัวมันไม่สงบมันไม่เคยพูดนะ แทนที่จะสถานที่เอาพอเป็นพออยู่พอกินพอเป็นพอไปนี่แหละเรายิ่งจะได้ความได้เปรียบ อันนี้กลับเสียเปรียบเข้าไปอีก อยู่หมู่มากก็รำคาญหมู่ ไอ้อยู่หมู่น้อยก็ไปรำคาญเจ้าของแหละทีเนี้ย พวกหมาขี้เลื้อนพวกเนี้ย มันไม่รู้จักพอดีอ่ะ นั่นไล่มันไปอยู่ในที่ที่มันขาดแคลนดูบ้างทีเนี่ยอย่าเอาอาหารไป เอออย่าไป ใส่บาตรนะให้ชาวบ้านเขาใส่ทั้งนู่นได้ตีนเขานะ มีอะไรก็แบ่งปันกันตามมีตามเกิดนั่นแหละ มีกล้วยลูกเดียวก็ได้หั่นเอา เอาอยู่นี่มันประมาท พออยู่หมู่มากก็รำคาญหมู่ ตรงที่ไปอยู่ในสถานที่มัน ขาดขาดเขินเขินอย่างที่ว่าเนี่ยแลนแค้นกันดานอยู่เนี่ย มันจะมันจะออกแบบไหนอีกทีเนี่ย กิเลสมันไม่มีทางไป พอเข้ามาอยู่กับหมู่กับเพื่อนกับครูบาอาจารย์ก็ว่า รำคาญหมู่บ้างหมู่มากบ้างอะไรบ้างข้อวัดมากบ้าง กิปาถะกิเลสมันจะออก แต่พอไปอยู่คนเดียวหรือไปอยู่ในที่มัน ลำบาก ทุกๆยากๆดูที่นี่มันจะออกแนวไหนอีกมันก็ออกแนวอ่อนแอนั่นแหละ ถือว่าอยู่ในสถานะไหนถ้าเป็นนักต่อสู้ ให้อยู่กับธรรมอย่างเดียวถ้าไปอยู่กับกิเลสแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อยไม่ชนะที่จะไปตามแก้มัน นี่แหละ เกาไม่ถูกที่คันไอ้ที่มันคันกับไม่เกา คือแก้ไม่ถูกจุดไอ้จุดที่มันเป็นปัญหาไม่ ไม่แก้มันคือจุดจุดในหัวใจเจ้าของนั่น อะไรก็จะ มันไม่รู้จักพอดีอะไรนะกิเลสนี่ ถึงบอกไงว่า จะเอาตามใจเนี่ยมันก็ตามแก้กันตายสิ ไม่แก้ตัวเจ้าของไม่แก้จิตตัวเอง ทางโลกก็เหมือนกันนั่นแหละ ทางโลกนี่ไม่ต้องพูดเพราะมันไม่แก้เนี่ยมันถึงพยายามวิ่งหาแต่เรื่องอื่นมากบไว้มาถมไว้ยิ่งถมมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งลำบากยิ่งทุกข์มันหลายเรื่อง มันมากความ มันไม่แก้ตรงเนี้ยไม่แก้ที่ใจเนี่ย เลยไปอยู่ไหนก็หาความสุขความสบายไม่ได้อยู่ทางโลกก็เดือดร้อน พอมาอยู่ทางธรรมก็มาบ่นว่าทุกข์ยากลำบากเข้าวัดปฏิบัติมัน เข้มแข็งอย่างนั้นอย่างเงี้ยจะไม่สุดท้ายมาก็ยอมแพ้มันอีกไง คนแบบนี้ไปอยู่ไหนวงการใดก็แล้วแต่มันแย่ ไม่อยู่ฝึกหัดเจ้าของอะ ธรรมท่านสอนให้เข้มแข็ง มันไม่เหมือนกิเลสสอนให้อ่อนแอ ในแต่จะความสมบูรณ์พูนผลมากน้อยแค่ไหน มันก็ไม่พอใจมันนักกิเลสเนี่ย ดูที่คนรวยรวยขนาดไหนมันพอเมื่อไหร่ ก็มันเป็นเพราะอะไรเพราะใจมันอ่อนแอไงมันไม่รู้จักพอไงมันไม่รู้จักบังคับเจ้าของไง อยากโกรธก็เหมือนกันน่ะ โกรธจนตัวสั่นโกรธโกรธจน นอนไม่หลับ โดนความโกรธทับเอาสิจน เหมือนท่อนไม้มันทับเจ้าของดิ้นก็ดิ้นไม่ได้หายใจก็หายใจไม่ออก ว่าเรื่องของกิเลสมันหนักนะถึงบอกว่าให้ให้สู้สิ จะไม่อยู่เฉยๆได้ยังไง อย่าไปยุ่งนะให้ไม่ไปพากันไปภาวนา ยิ่งแค่ว่าช้างมันลงมาอยู่เนี่ย เห็นเขาประชุมกันเมื่อวานกำนันผู้ใหญ่บ้าน ลงมากินอะไร สวนเขาน่ะ เราอยู่ข้างบนน่ะ ไปก็อย่าไป หลับหูหลับตาไม่ดูหน้าดูหลังอ่ะ เอาสติมาระลึก ย้ำเตือนเจ้าของไว้อยู่ตลอดว่าอยู่กับภัยอยู่ที่ไหนมันก็อยู่กับภัยหมดแหละอยู่ในป่าก็ภัยในป่าแหละอยู่ในบ้านก็ภัยในบ้านนั่นแหละก็อย่างที่ว่าเนี่ย เรื่องของกิเลสมันหาความพอเหมาะพอดีไม่ได้อะ มีแค่นี้ว่าอยากมีแค่เนี้ย มีไปเรื่อยๆมันก็ไม่รู้จักหยุด จักจบจักสิ้นดิ้นไปจนกระทั่งตาย ตายแล้วมันยังดิ้นไปอีกอ่ะ อำนาจของกรรมมัน แผดมันเผาเอา มันไม่จบไม่สิ้นอ่ะ แต่มันจบมันก็ต้องดูเจ้าของสิแก้ตัวเองสิ อยู่ไหนเหมือนสุนัขขี้เรื้อน คันอยู่อย่างนั้นแหละ ย้ายไปตรงนั้นก็ไปคันตรงนั้นย้ายไปนั่นก็ไปคันตรงนั้นน่ะ ย้ายจากครูอาจารย์ไหนมันก็เหมือนกันนั่นแหละ ไปอยู่ครูอาจารย์คนนั้นก็ว่าไม่ดีไปอยู่ครูอาจารย์คนนั้นก็ว่าไม่ไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อีก เลยหา ถ้าเป็นรถก็หาที่จอดไม่ได้ เป็นเครื่องบินก็หาที่ลงไม่ได้ จิตใจผู้คนประเภทนี้มันนึง จึงหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้ อยู่ทางโลกก็ เป็นปัญหาอีกแบบหนึ่งมาบวชก็เป็นปัญหาอีกแบบหนึ่ง ของไม่ดีเหมือนอาจมไปอยู่ไหนมันก็เหม็นคุ้งไปหมด เหมือนสุนัขขี้เรื้อน คิดว่านอนตรงนี้มันก็คันไปเปลี่ยนที่นอนใหม่ก็คันอีกอ่ะ มันไม่แก้มันอ่ะ พออยู่กับหมู่กับเพื่อนกับครูกับอาจารย์ก็ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไง พวกนี้จะเป็นอย่างเงี้ย มักจะไม่อดไม่ทน วันนี้พอไปตามกิเลสแล้วเนี่ยพออยู่บ้านก็อยากไปอยู่ป่าพออยู่อยากอยู่ป่าก็ วาดภาพไปอีกแหละถ้ามีนั่นมีนี่อีกมีกาแฟกินสักกระปุก มีน้ำตาลกินสักช้อนหนึ่งน่าจะดีอย่างนั้นนี่มาดูมันปรุงแต่งไปสิ บิณฑบาตเนี่ยโอ้ย ได้แค่ได้ข้าวเปล่าๆมากับกล้วยเนี่ยก็ บุญหัวแล้ว พออยู่ในที่ที่แบบนี้แล้วอะไรก็ เอาแล้วนะเรื่องกล้วย ไม่สำคัญแล้วนะทีนี้ กิเลสมันก็สั่นไปเรื่อยอยากไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย ท้ายมาเลยฉันข้าวเปล่าๆไม่เป็น อยู่อย่างเงี้ยมันสิ่งสัมผัสมันเยอะ อาหารมันมากก็รู้จักแก้เจ้าของดิอย่าไปตามใจสิ ตามตั้งแต่กิเลส แล้วไม่บังคับจิตใจเจ้าของก็ไม่ได้เมื่อบังคับจิตใจเจ้าตัวเองไม่ได้ ไปอยู่ตรงไหนก็ไปเถอะ ไปอยู่โลกไหนก็อยู่โลกแต่มันไม่มีมันไม่มีที่อยู่ เพราะตัวมันสร้างปัญหาคือกิเลส ไปอยู่ที่นั่นก็บอกว่าที่นั่นไม่สมบูรณ์ไปอยู่ที่นี่ที่นี่ก็ไม่สมบูรณ์ ดีนั่นอย่างนั้นดีอย่างหนึ่งแต่ไม่ดีอย่างหนึ่ง เรื่องของกิเลสมันไม่เคยมองเห็นความดีหรอก มันจะบกพร่องไปหมดอ่ะ ไปอยู่ในที่สมบูรณ์มันก็บอกว่าบกพร่องอันนั้นบกพร่องสิ่งเนี้ยทั้งๆที่มันสมบูรณ์แล้วนะถ้าพูดตามหลักแล้ว มันก็หาความพอไม่มีไงมันถึงบกพร่องอยู่ตลอด กิเลสก็เหมือนกันอ่ะ มันอยู่กับพระมันก็อย่างนี้แหละเนี่ยอยู่ทางโลกก็วุ่นวาย จะเป็นจะตายอยู่กับสู้โลกเขาไม่ไหว พอมาบวชเข้าก็เหมือนกันแหละมาบวชโดนทำโดนวินัย ป้องกันไว้ก็เอาละอย่าแหกคอกละ นี่จะไปอยู่โลกไหนเนี่ยอยู่ฆราวาสก็อยู่ไม่ได้มาบวชก็มาบวชก็อยู่ไม่ได้กันอีกเลยเหรอ อยู่กับหมู่ก็อยู่ไม่ได้ กลายไปอยู่คนเดียวอีกอยู่คนเดียวก็อยู่ไม่ได้อีก เพราะตัวเองไม่ได้หลัก เมื่อมันเมื่อเมื่อมันไม่ได้หลักมันก็สร้างแต่ปัญหาให้กับเจ้าของที่ อยู่กับหมู่กับเพื่อนก็รำคาญหมู่ก็รำรำคาญเพื่อน รำคาญวัดไปแล้วมีมีข้อวัดขัดเกลาเจ้าของก็ไม่ยอมขัดเกลาแต่เอากิเลสมาเพิ่มใส่เจ้าของเลยกลายเป็นคนท้อแท้ไป ออกไปทางโลกหรือออกไปจากที่นี่ไปอยู่ในป่าก็เอาอีกแล้ว อันนั้นก็ขาดอันนี้ก็ไม่มี สิ่งนั้นสิ่งนี้ถ้ามีก็ดีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วแต่กิเลสมันจะปรุงไป รู้ไหมว่ากิเลสนะไอ้ตัวภัยร้ายคือมันอยู่ในหัวใจน่ะ ต้องแก้มันสิ จะไปแก้อย่างอื่นการแก้อื่นมันไม่ใช่แก้มันไปเพิ่มมันนั่นน่ะ เหมือนว่าแก้รำคาญน่ะมันไม่ใช่มันเพิ่มความรำคาญเข้าไปอีกด้วยการไปสนองความอยากของตัวเองโดยไม่ได้ตัดกิเลสตัวเองความอยากของเจ้าของให้มันบางลงบ้าง นี่มันจะตายแล้วนะหัวหน้านี่ผู้แนะนำสั่งสอนวิธีจะแก้เจ้าของมันก็บอกไม่รู้เท่าไหร่แล้ว นี่คนบอกจะตายแล้วเนี่ยจะว่าไงอ่ะ ยิ่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ก็ยิ่งได้มาเป็นภาระหนักขึ้นเรื่อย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  ภาษาแก้เจ้าของแค่นี้แค่แก้ไม่ได้ใจมันอยู่กับตัวเจ้าของแท้ๆมันไม่ใช่ไปแก้ใจคนอื่นเมื่อไหร่ ของมันเกิดกับเจ้าของมันก็ต้องดับในตัวเจ้าของสิ มันอยู่ในตัวเจ้าของมันก็ต้องแก้แก้ในตัวเจ้าของสิ ใจเรามันไม่ได้ไปอยู่กับคนอื่นเมื่อไหร่เว้นแต่เราส่งมันออกนอก จริงๆมันก็อยู่กับตัวนี่แหละแต่เจ้าตัวมันแก้ไม่เป็น ไปอย่างไหนมีแต่ความลำสร้างแต่ความรำคาญให้กับเจ้าของ หนักกว่านั้นมันก็สร้างความรำคาญให้คนอื่นไป ก็เพราะใจไม่ไม่ถูกแก้ไขนี่เอง แต่ตามใจเจ้าของ มาบวชก็แบกกิเลสมาบวช พออยู่ก็แบกกิเลส อยู่กับตัวเจ้าของเนี่ยแหละไปก็แบกกิเลสเจ้าของไปอีก มันไม่รู้จะแก้ใจตัวเอง อุตส่าห์มาบวชมีทางแก้ ทางที่จะแก้ก็คือธรรมของพระพุทธเจ้าแต่ทำไมไม่นำมาแก้ มันแย่ลงทุกวันทุกวันทุกวัน จนกลายเป็นว่าไม่อยากที่จะกระทำอะไรเลยเหรอ ข้อวัดปฏิบัติก็เริ่มเหลวลงเลวลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วจนจะไม่มีสัญลักษณ์ความเป็นพระที่แสดงออกอะไรต่อมีอะไรแค่มาโกนหัวห่มเหลืองไม่ทันอะไรก็มาสอนญาติสอนโยมสอนธรรมะแล้วเนี่ยทั้งๆที่ละอะไรก็ไม่ได้ ครูบาอาจารย์ไม่มีของข้อวัดปฏิบัติขัดเกลากิเลสไปเรื่อยๆเรื่อยๆ สิ่งนี้แหละมันจะเป็น คุณสมบัติของความเป็นพระละเนี่ย เวลามันออกสิ อยู่ในป่านี่เขาไม่พ้นที่จะต้อง ถูกกิเลส ลากกระชากออก พอได้เปลี่ยนอารมณ์ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยเหมือนทางโลกเขา เปลี่ยนไปเที่ยวตรงนั้นเปลี่ยนไปเที่ยวตรงเนี้ยเปลี่ยนไปตรงนั้นเปลี่ยนไปตรงเนี้ย ถ้าไม่มีอารมณ์เปลี่ยนมนุษย์นี่มันตายหมดอ่ะเพราะมันทำใจเจ้าเองไม่ได้ พอได้สิ่งนี้แล้วมันเบื่อแล้วก็ไปหาสิ่งใหม่เข้ามาอีก จนกระทั่งตาย จะเอาเราจะ ความเป็นอยู่ของพระ เราจะเอาความเป็นอยู่อย่างฆราวาสญาติโยมเขาเหรอ เมื่อบวชแท้ๆแก้เจ้าของไม่เป็น มันก็มีแต่ความเล่าร้อนที่นี่ แค่แก้จิตแก้ใจของแม้มันจะยาก สิ่งที่มันยากก็คือกิเลสมันพาให้ยากพอชำระมันออกที่ยิ่งไปพอกมันไปเรื่อยๆเหมือนดินพอกหางหมูมันก็ยิ่งหนักยิ่งหนาเข้าไปไปอีก มาบวชเพื่อจะชำระของพวกนี้ด้วยข้อวัดปฏิบัติ พยายามขัดเกลาเจ้าของไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้ยังมาเหนื่อยหน่ายยังทีนี้ก็ยังมาอ่อนแอกันอีก โอ้ไปอยู่ไหนมันก็อยู่ไม่ได้เหมือนคนไข้ไปอยู่ตึกไหนก็ไปสิ ไปอยู่ในชั้นไหนก็ไปสิมันก็ร้องไปร้องโอดโอยครวญครางนั่นน่ะถ้ามันรักษามันไม่ได้ นี่ก็เหมือนกันน่ะไปอยู่เพศไหนก็ไปเถอะไปอยู่ที่ใดก็ไปเถอะมันก็เท่ากับเอาหม้อนรกไปอยู่กับเผาหัวใจเจ้าของอยู่ ตรงนั้นแหละ เพราะสิ่งนี้มันอยู่กับหัวใจ ถ้าใจไม่ถูกแก้แล้วมันจะ ก็ยิ่งแย่กันไปใหญ่ไปใหญ่สิ มาบวชเพื่อจะได้ รู้วิธีแก้เจ้าของแล้วแต่ไม่แก้ ยิ่งแย่หนักกว่าเดิมทำให้อิดหนาละอาใจเหนื่อยหน่าย เหมือนคนมันอยู่ด้วยกันมันอยู่ด้วยกันนานก็เบื่อกันอย่างเงี้ยอยู่ในสถานที่นานมันก็เบื่ออย่างเงี้ย ไอ้ความเบื่อมันเป็นอะไรถ้าไม่ใช่กิเลส โอ้แย่เว้ย คนมันมีปัญหาไปอยู่ไหนมันก็มีปัญหาอยู่ทางโลกมันก็มีปัญหา พอมาอยู่ในทางธรรมมันก็มีปัญหาอีก เพราะอะไรไม่แก้ตัวปัญตัวเจ้าปัญหาคือตัวกิเลสนี่คนทั้งโลกที่มันไม่ยอมแก้มันก็เป็นอย่างนี้แหละเนี่ยปัญหามันถึงเกิดอยู่ตลอดไปอยู่ไหนมันก็มีสร้างแต่ปัญหากับเจ้าของ ได้มาอยู่ในทาง ศาสนาแล้วนำพาเจ้าของมาถูกที่ถูกทางแล้ว วางใจไว้กับธรรมไปวางกับกิเลสก็เดือดร้อนสิ ในพร สัพพโรคเวนิมุตโต สัมภสันตาภวันสิโต เวรมติงกันโต นิมพุทโธจตวังภวัน ติโย วิวันชันตุสัพพโร โค วินัสตุมาทวันวันตรายโย สุขีทีคายภวะอัมพิวาทนาสิริสนิจังวุนปจายโนจตารโอธรรมา ทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง